สินเชื่อบ้านช่วยได้ กู้ผ่านง่าย อนุมัติไว ได้วงเงินเยอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Review วันนี้เราได้หยิบยกสินเชื่อจากธนาคารกสิกรไทยนะคะ มาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือสินเชื่อบ้านช่วยได้สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวงเงินกู้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวลองฟังกันดูว่าตัวสินเชื่อนี้เป็นยังไงนะคะ คุณสมบัติหลักเกณฑ์ดอกเบี้ยเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดคุณสนใจก็สามารถเข้าไปขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ สำหรับสินเชื่อบ้านช่วยได้นะคะ วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยคุณสามารถได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินเลยว่าสภาพบ้านของเราเนี่ยมีราคาประเมินเท่าไหร่นะคะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท และกู้สูงสุดได้ถึง ยี่สิบ ล้านบาทเลยค่ะ จะสามารถเลือกเป็นเงินก้อนหรือ โอ ดี ก็ได้ มีเงินก้อนใช้ได้ตามใจนะคะ ทั้งวัตถุประสงค์ในเรื่องของการอุปโภคบริโภค หรือจะเป็นเพื่อเสริมสภาพคล่อง เพื่อใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือทำตามความฝันที่เราต้องการก็ได้ ก็อยู่ในวัตถุประสงค์ที่คุณจะสามารถขอสินเชื่อบ้านช่วยได้ได้ค่ะอาชีพไหนก็กู้ได้ ในส่วนของอาชีพไหนก็กู้ได้ หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงาน หรือว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาชีพอิสระก็สามารถกู้ได้เช่นกัน ผ่อนเบาๆ ดอกเบี้ยต่ำค่ะ ในส่วนของการผ่อนเบาๆ ดอกเบี้ยต่ำ คุณสามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง สามสิบ ปีเลย และได้เงินแน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณมีบ้านนะคะ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโด ทาวน์เฮาส์ อาคารพาณิชย์ที่ปลอดภาระใดๆเนี่ยก็สามารถนำมาเข้ากับธนาคารกสิกรไทยได้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ ตามชื่อของประเภทสินเชื่อเลย นั่นก็คือสินเชื่อบ้านช่วยได้ ในส่วนของหลักประกันเนี่ยอ๋อที่ดินเปล่าก็ยังได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องไม่เกิน สิบ ไร่ค่ะ เฉพาะผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ ผู้ที่ทำอาชีพแบบเป็นเงินเดือนประจำได้รายได้ประจำนะคะ ก็สามารถที่จะขอโดยใช้ที่ดินเปล่าเข้าได้ แต่ว่าที่ดินเปล่าต้องไม่เกิน สิบ ไร่ ก็เข้าเป็นหลักประกันได้ ระยะเวลาในการกู้ค่ะสูงสุดได้ถึง สามสิบ ปีเลย แต่ว่าเมื่อรวมระยะเวลาการผ่อนชำระแล้วเนี่ย ผู้กู้ต้องไม่เกินอายุ เจ็ดสิบ ปีนะคะ แต่ที่ดินเปล่าเนี่ยเขาจะให้ผ่อนได้สูงสุด สิบห้า ปี วงเงินกู้สูงสุดค่ะได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน แต่ว่าทางนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของธนาคารอีกทีนะ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่ทางธนาคารได้แจ้งมา ส่วนที่ดินเปล่าค่ะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัววงเงินคร่าวๆอ่าถึงแม้ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านช่วยได้ แต่ที่ดินเปล่าก็ยังรับนะคะ แต่ก็ให้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินค่ะ ในส่วนของรายละเอียดหลักประกันและวงเงินนะคะ นั่นก็คือจะขึ้นอยู่กับประเภทวงเงินด้วยค่ะ หากเป็นประเภทวงเงินกู้นะคะ เขาก็จะดูว่าหลักประกันเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นที่ดินเปล่านะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาชีพของผู้กู้ด้วยนะคะ ว่าผู้กู้เนี่ยเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการค่ะ ดอกเบี้ยก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าโดยเฉลี่ย สาม ปีนะคะ ค่าเฉลี่ย สาม ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ก็คือเดี๋ยวเราขึ้นตารางให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย อย่างผู้ที่มีรายได้ประจำนะคะ เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสอง กรณีที่เอาที่อยู่อาศัยมาเข้านะคะ ผู้ที่มีรายได้ประจำแล้วใช้ที่ดินเปล่ามาเข้าจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสาม แล้วก็ส่วนเจ้าของกิจการเอาที่อยู่อาศัยมาเข้าก็จะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ บวกสอง ค่ะ นี่เลยค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ส่วน การทำเป็นวงเงินเบิกเกินบัญชีหรือประเภท โอ ดี ก็ต้องเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำหรือเจ้าของกิจการก็ได้นะ ใช้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมาเข้า อัตราดอกเบี้ยจะเป็น เอ็ม อาร์ อาร์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง เอ็ม อาร์ อาร์ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจะอ้างอิงตามประกาศอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารณวันที่ลูกค้าขอสินเชื่อนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติของผู้กู้กันบ้างนะคะสำหรับคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือต้องเป็นผู้ที่เป็นสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี สามารถกู้ร่วมได้ไหมมีผู้กู้ร่วมได้ค่ะ ไม่เกิน สาม คน และต้องเป็นเครือญาติตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ รวมถึงคู่สมรสที่ไม่จดทะเบียนก็ได้เหมือนกัน ส่วนในกรณีที่กู้เดี่ยวค่ะ รายได้สุทธิตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะคะ ถ้ากู้ร่วมก็รายได้สุทธิรวมกัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปค่ะ ส่วนในกรณีอายุงานนะคะต้องไม่น้อยกว่า หก เดือนค่ะ อายุงานรวมที่ทำงานเก่าได้นะคะ โดยผ่านการทดลองงานณที่ทำงานปัจจุบันแล้วด้วยนะคะ ก็สามารถใช้อายุงานมารวมกันได้ อายุงานไม่น้อยกว่า หก เดือน ก็สามารถขอสินเชื่อประเภทนี้ได้ ในส่วนของเอกสารประกอบการสมัครค่ะ ก็ง่ายๆมากเลยนะ ก็เพียงแค่มีแบบฟอร์มการสมัครสินเชื่อ ก็จริงๆ ถ้าเราไปยื่นกู้ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาไหนก็ตามแต่เนี่ยเขาก็จะให้ไปกรอกแบบฟอร์มตรงนั้นอยู่แล้วเนาะ เพียงแค่เราติดเอกสารส่วนตัวของเราไป นั่นก็คือในเรื่องของบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ เอกสารคู่สมรส ใบเปลี่ยนชื่อ ใบจดทะเบียนสมรส ใบอะไรต่างๆอ่ะที่เกี่ยวกับเอกสารส่วนตัวของเรานะคะ ส่วนในเรื่องของเอกสารการเงินค่ะ อย่างที่บอกก็จะเป็นพวกสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หนึ่ง เดือน หนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ต้องอายุไม่เกิน สาม เดือนนะ แล้วก็สลิปโบนัสถ้ามี แล้วก็ statement ย้อนหลังค่ะ หก เดือน statement การรับรายได้ย้อนหลัง หก เดือน ในส่วนของเอกสารหลักทรัพย์นะคะ ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลย แค่ใช้สำเนาโฉนดนะคะ สำเนาโฉนดที่ดินไม่ว่าจะเป็นนสสาม นสสามก หรือหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์พร้อมสารบัญจดทะเบียนทุกหน้าอ่าในส่วนของค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าประเมินราคาหลักประกันเนี่ย โดยบริษัทก็เป็นบริษัทที่เข้าประเมินให้ เป็นผู้ดำเนินการประเมิน สามพัน บาทนะคะ ก็จะมีค่าประเมินเป็นค่าใช้จ่ายหลักๆเลย เป็นค่าใช้จ่ายในช่วงแรกก่อนเนาะที่ต้องทราบว่าราคาบ้านของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าจำนองกับทางธนาคารได้หรือไม่นะคะ ค่ะ ในส่วนของเจ้าของกิจการค่ะเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงในเรื่องของเอกสารรายได้นะคะสำหรับเจ้าของกิจการก็เอกสารส่วนตัวทั่วไปเช่นเดียวกัน แล้วก็เอกสารในเรื่องของ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในนามบุคคลหรือในนามกิจการ แล้วก็เป็นเอกสารแสดงรายรับทางการเงินอื่นเอามาประกอบให้เขาวัดดูได้นะคะ ว่าเรามีรายได้เนี่ยเท่าไหร่ต่อเดือนนะ แต่หลักๆก็จะเป็น statement หก เดือนนะคะ แล้วก็เอกสารแสดงรายรับทางการเงินของเรานั่นเอง หลักเกณฑ์อื่นๆก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือคุณสมบัติของผู้กู้ก็คือ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ และนี่ก็คือสินเชื่อบ้านช่วยได้ของทางธนาคารกสิกรไทยนะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาสินเชื่ออยู่ก็ลองนำสินเชื่อนี้ไปไว้พิจารณาได้นะคะ ว่าคุณสนใจกับอัตราดอกเบี้ยกับเงื่อนไขการชำระใดๆหรือไม่นะคะ ถ้าสนใจก็เข้าไปติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาเลยค่ะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ